ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
ผมนายแพทย์ปรีเชษฐ์โชติศักดิ์
และออมจากขายหัวเราะสตูดิโอ
คุณกำลังรับฟังรายการ Theory of Love
Theory of Love สวัสดีค่ะ แฟนๆ Theory of Love ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ปีของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
วันนี้ เรากลับมาพบกันในหัวข้อที่ จะว่าไปก็คลาสสิก คลาสสิกพอๆกับ ทำไมเขาถึงนอกใจหนูทำไมผู้ชายถึงเจ้าชู้เลยในระดับเดียวกันเลยเนาะแต่ว่า
ครับ อือฮึ
ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าไอ้คำถามเนี้ยมันไม่ได้มีคำตอบทางจิตวิทยาที่ exactly เท่าเรื่องที่เราเคยคุยกันมา
อือฮึ
เราก็เลยใช้เวลารวบรวมนิดนึงเพื่อที่จะตอบให้มันครอบคลุม
ครับ
มันมีเรื่องคลาสสิกแบบหนึ่ง
เรื่องอะไรครับ
ที่น่าจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือ แม่ผัวลูกสะใภ้
อา
พ่อตาลูกเขยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมเพศเดียวกันที่มาก่อนในฐานะพ่อหรือแม่จะต้องไม่พอใจสะใภ้หรือเขยที่เข้ามาใหม่
อะฮะ อ่า
ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยลงรอยใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
คอมเมนต์
จริงๆก็ เขาก็มีวิจัยประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าหลักๆก็คงเป็นเรื่องของตัว แม่ยาย เอ๊ะเขาเรียกอะไร
แม่ย่าแม่ผัวแล้วกันอะ
แม่ผัวกับ
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
ค่ะ
อันเนี้ยจะถูกวิจัยเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าจะเป็นแบบ
พ่อตาลูกเขยอะไรจะไม่ชัดเท่าไหร่
อ่าจะใช่จะไม่เยอะครับ แล้วก็มันก็มีจริงๆมันก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบ แม่ต้องไม่ชอบแฟนด้วยนะอะไรอย่างงี้เนาะหมายถึงว่าหรือแบบทำไม แม่ของแฟนเราถึงไม่ชอบเราอะไรเงี้ยซึ่งมันผมว่าเป็นปัญหาของหลายๆคู่ แล้วก็อาจจะทำให้หลายคู่แบบ ถึงกับต้องเลิกลากันไปก็มีนะ
ยิ่งแต่งงานบางทีมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นนะอันเนี้ยใน part นี้
อ่าอ่า ใช่ ก็ เขาก็มีสรุปมาครับผมเกี่ยวกับวิจัยที่เราคุยที่เราหากันมาเนาะอันที่หนึ่งนะที่ผมไปหามาก็คือเขาบอกว่าการที่ พ่อแม่เนี่ย ไม่ได้เลือกคู่ให้เรา เอง
อ่ะมีมูลหนึ่ง
ก็คือ ปกติสมมุติว่าเราเป็นคนเลือกใช่ไหมเลือกแฟนผู้หญิง เราก็จะเลือกว่าเฮ้ยคนนี้หนึ่งหน้าตาดีหรือว่า สองเป็นคนฉลาดสามเป็นคนมีอารมณ์ขันนู่นนี่นั่นนะเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็น aspect ที่แบบเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้รู้สึกดีอ่ะใช่ไหมเราถึงเลือกคนที่มาเป็นแฟนเราแบบนั้น แต่กับพ่อ กับแม่ เขาจะหลายๆคนผมว่าไม่ได้มอง อันนี้เป็นหลัก
และในส่วนที่เรารู้สึกเขาอาจจะไม่ได้มารับรู้ด้วยล่ะเพราะเขาไม่ได้ใช้เวลากับแฟนเรา
ใช่เช่นเขาอาจจะมองเรื่อง background ทางสังคมหรือว่าคน
ครอบครัวสถานะอื่นๆ
มีตังค์ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยหรือว่านับถือศาสนาอะไร
อ่ะ
เชื้อชาติชาติพันธุ์มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
และในเกณฑ์พวกนี้เราไม่ได้แคร์นะพ่อแม่บางที
ประมาณเนี้ยนะ ใช่ซึ่งผมว่า มันเป็นเยอะนะอย่างสมมติคนจีน กับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมันหมายถึงว่าถ้า
ก็มีความต่างในเชิงนี้อยู่ในการที่จะไปเป็นครอบครัว
ใช่
ของเขาจะแต่งเข้าแต่งออก
อืม
เนาะมันก็มีความแตกต่างในเชิงวัฒนธรรมอยู่พอสมควร
เพราะอย่างเพื่อนผมก็แบบมีแหละคือรุ่นเดียวกันก็ยังมีก็คือเฮ้ยแม่ไม่อยากให้แต่งงานกับคนไทยอะไรเงี้ยคือมัน
อยาก
เป็นคนจีนเลย
ได้ลูกที่เชื้อจีนเหมือนกัน
ประมาณนั้นอะซึ่ง ถามว่า ตัวรุ่นคนรุ่นเราอะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วแหละ
ไม่แคร์แล้วล่ะ
แต่ว่ารุ่นก่อนเขายังแคร์อยู่มันก็เลยทำให้เวลาที่เราเลือกมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้คุณสมบัติแบบที่ แม่เขาอยากได้สักเท่าไหร่ ประมาณนี้ก็เลยทำให้เอ้ยฉันไม่ชอบคนเนี้ยก็เลยทำให้ อาจจะเกิดการทะเลาะกันในที่สุด นะครับ
เขาไม่ได้เลือกเองเขาก็จะถูกใจยากหน่อย
ประมาณนั้นครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ อ่ะ ข้อที่สอง สำหรับคนสวยและหน้าตาดี
ทำไมอ่ะแม่หมันเนี่ยเหรอ
เออ
อ้าวเหรอ
เขาบอกว่า
ราชินีผึ้งอย่างนี้เหรอ
เขาบอกว่าการที่ถ้า แฟนของลูกเนี่ยสวยอ่ะ มันจะทำให้ เหมือนคนสวยก็จะดึงดูดผู้ชายคนอื่นๆด้วย
อืม
ซึ่งมันจะทำให้คล้ายๆว่าเฮ้ยลูกที่เกิดมาเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะไม่ใช่ลูกของ
มันนำพาความไม่ชัวร์มาให้ตัวเขาและครอบครัว
เขา ก็คืออันนี้คือพูดถึงแบบในเชิงวิวัฒนาการเลยนะว่า มันสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอ่ะไม่ต้องการที่จะแบบเลี้ยงลูกแบบกาฝากอ่ะก็คือแบบเฮ้ยฉันต้องเลี้ยงลูกคนอื่นที่ไม่ใช่เชื้อพันธุ์ของฉันหรือหลานคนอื่นที่ไม่ใช่เชื้อพันธุ์ของฉันเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีโอกาสที่แบบเฮ้ยคนนี้แบบ โอ้ยน่าสวยว่ะเฮ้ยมีผู้ชายติดเติมเลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ เขาไม่แน่ใจว่าแบบลูกที่เกิดมามันจะใช่หลานฉันจริงเปล่าวะหรือว่ามันเป็
อืม
นลูกคนอื่นอะไรเงี้ย ก็ เลยทำให้เขาอาจจะแบบหมั่นนิดหนึ่งถ้าคุณสวยนะครับ
ในขณะที่ผู้ชายอะเลือกผู้หญิงที่สวยเพราะมันสะท้อนถึงความแข็งแรง
อือฮึ <laughs>
แม่สามีก็จะไม่ชอบเราได้
ประมาณนั้น
เอาเข้าไป แต่มันก็นำมาสู่ความ
อ่ะ
มันก็จะสร้างความเสียหายให้เขาในมุมเขานั่นแหละนะก็เข้าใจได้
ครับ ดู
เขาจะได้เพราะสวยเปล่า
<laughs>
no เขาจะได้เพราะว่า เห็นภาพละกันเป็นว่า
ครับผม
มันเพราะว่าจริงๆในเราได้ยินครั้งแรกเรามองว่ามันมี vibe ของความแข่งขันอยู่ในที
อ่า
จริงๆก็ออกมันก็จะทำให้ลำบากใจนิดนึงว่า ใช่ป่าวะ
หลานฉันหรือเปล่าซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดซีเรียสนะในระดับจิตใต้สำนึกเลยว่าเฮ้ยถ้าลูกคนอื่นไม่เลี้ยงอะไรเงี้ย ครับ
ก็จริง
ประมาณนี้ อันนึงที่ดูแบบ dark เนาะ อีกหัวข้อหนึ่งที่ดู dark มากขึ้น กว่าเดิมหน่อยก็คือ แม่ของแม่สามีเนี่ย ไม่ ด้วยจิตใต้สำนึกแล้วไม่อยากให้ลูกเนี่ย มี ภรรยาแค่คนเดียว
ต้องบอกว่าเราพูดถึงสมองในยุควิวัฒนาการด้วยนะ
อ่า
ไม่ใช่เขาก็ไม่รู้ตัว
อ่าครับ
ต้องบอกว่าเขาไม่รู้ตัว ต้องใช้คำว่าเขาเนี่ยยังอยากมองเห็นพันธุ์ของเขาถูกแพร่ไป
อืม
มันจะเป็นได้ด้วยลูกชายเขามีโอกาสได้ทำลูกเพิ่มขึ้น
อืม
การที่ตีปิดไม่เอาละมาทุ่มเทผู้หญิงคนเดียว
อืม
ช้อยส์เนี่ยมันหายไปว่ะ
อืมใช่
เขาก็รู้สึกว่า มันนิดนึงข้างในว่าอย่างนี้ก็
อ่า
เพิ่มไม่ได้แล้วสิ
ใช่มันก็จะแบบเพราะว่า อย่าลืมว่าถ้าเป็นฝั่งชายเนาะ มันไม่รู้ไงว่าข้างว่าลูกที่ออกมาเป็นลูกของผู้ชายจริงหรือเปล่า มันอาจจะเป็น
หมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้พูดกันในเชิงข้อเท็จจริงนะคะเป็นความรู้สึกของเขาที่เขาพิสูจน์ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เป็นคนคลอดไว้ง่าย
อืม อ่า ครับผมแล้วก็ ในเชิงวิวัฒนาการคือเราเกิดมาเราไม่รู้เลยว่า หมายถึงว่าในอดีตอะเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเด็กคนเนี้ยลูกของผู้ชายหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่า มันไม่มีตัว DNA อะไรอย่างเงี้ย
มันอันนี้ก็ต้องมองว่ามันเกิดขึ้นในวิวัฒนาการซึ่ง
เพราะฉะนั้น ครับ
ผู้ชายเองก็แม่ก็ไม่แน่ใจอยู่แล้วด้วย
ครับผม
ผู้หญิงกับแม่ก็
แม่ยิ่งไม่แน่ใจใหญ่
ไปกันใหญ่เลย
ประมาณนั้น
ทีนี้มันก็นำมาสู่ความรู้สึกที่แบบ หรือเราจะต้อง ระวังมากกว่านี้วะอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งฝั่ง ต้องมองว่าฝั่งแบบ ฝั่งผ
คือู้เขา
ชายเองฝั่งครอบครัวผู้ชายก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันคล้ายๆกัน
คือเขาคล้ายๆบริหารความเสี่ยงอะถ้าไอคนนี้ไม่ใช่ลูกฉันไอไม่ใช่หลานฉันจริง ก็ อีกหลายๆคนน่ะมันจะได้ชัวร์หน่อยว่าเอออย่างน้อยก็มีสักคนหนึ่งอะที่เป็นหลานฉันจริงๆเพราะฉะนั้นแม่สามีก็เลยพยายามที่ว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งแบบ ลงหลักปักใจกับใครสักคนเลยนะลูกลองดูหลายๆคนไปหน่อยอะไรเงี้ย
ซึ่งในทางปฏิบัติอะเขาก็ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
อ่ะฮะ
และแน่นอนว่าพอมันอยู่ในจิตใต้สำนึกอะมันก็แปลว่าจริงๆอะแม่สามีไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ารู้สึกแบบนี้อยู่นะ
ใช่
แต่เขาแค่จะรู้สึกว่า ลูกกูจะเลือกคนนี้ว่ะ
อ่าครับ
เป็นจะเลยออกไปในรูปแบบการเพ่งเล็งลูกสะใภ้แทนแต่ลึกๆคือเขารู้สึกว่าอ่ะนี่คือปิดเกมแล้วลูกเขาจะไม่สามารถไปต่อได้แล้ว
ครับ
ต้องมองอย่างนี้ด้วยเพราะคนฟังมาถึงตรงเนี้ย มันก็คงจะมี wording ประมาณว่าเพื่อนหญิงพลังหญิงสิวะคือแม่เป็นผู้หญิงทำไมแม่ไม่เห็นใจเรา
อ่า อ่าฮะ
ผู้หญิงควรจะเป็นเพื่อนกันผู้หญิงควรจะ
อ่า
เข้าใจกัน
อ่า
ต้องมองว่าสิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่มาเกิดในยุคนี้
อืม
ที่เราเซตกัน
ครับ
ทั้งในโมเดลความเท่าเทียมโมเดล ผู้หญิงจะต้องเป็นเพื่อนกับผู้หญิงเห็นใจผู้หญิง
อา
sissy
อะฮะ
sister in soul อะไรเงี้ย
ครับ
ยุคนั้นมันไม่มีอ่ะ
ใช่
ทุกคนทำเพื่อความอยู่รอด สัตว์บางชนิด มีตัวเมียตัวเดียวในเผ่าด้วยซ้ำไป
อือฮึ
แม่เสือ
อา
ชอบเปรียบเทียบกับเสือกับสิงโตหรือสิงโตวะสิงโตล่าเป็นฝูงขอโทษนะคะไม่ใช่แม่เสือ
อะฮะ
สิงโตเป็นคนล่าอยู่รู้เปล่าใน
สิงโตตัวเมียเป็นตัวล่า
ใช่สิงโตเมียเป็นคนล่า และในเมื่อเขาหาทรัพยากรมา
อือฮึ
ผู้ชายเป็นคนแบ่ง
อืม
เขาไม่ต้องการมีที่สองนะ
อือฮึ
เขาก็จะอยู่แค่เขา
อือฮึ
ลองคิดภาพว่านี่คือถ้ำของเขา
อืม
ลูกเขา
อืม
เจ้าป่าก็เป็นของเขาเธอคือ
อืม
เสือตัวเมียตัวที่สองเธอคือสิงโตตัวเมียตัวที่สอง
<chuckles> อะฮะ
โดยวงโคจรของสิงโตแล้วเนี่ยเราต้องเป็นลูกน้องที่ดีของเขา
อา
เราต้องช่วยเขาล่า
ครับ
แล้วเขาถึงจะมองเราเป็นทีม
ครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นอีกข้อหนึ่งเลยว่ามันคือแบบเขาเรียก direct competition น่ะ ก็คือ เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย คือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบมีลูกเยอะอะนะค่อนข้างแบบได้ถี่
อ่า
แล้วก็ ตัวแม่เนี่ยสมมุติว่าเป็นคุณแม่ผัวเนี่ย
อืม
ในอดีตเนี่ยระหว่างที่เขามีลูกอยู่อะ เขาก็อาจจะมีหลานไปด้วยก็ได้
เออ
อ่า
มันข้อสมัยนี้บางทีมันมีการแบบมีสองคนก็ทำหมันไปแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าฮะเพราะว่าสมัยก่อนก็ไม่มีทำหมันด้วยอีกอันหนึ่งก็คือมีลูกเร็วด้วยอาจจะแบบ14 15ก็ท้องแล้วแปลว่า
ลูกโตฉันก็ยังท้องได้อยู่
แล้วพอถึงอายุ30ก็ยังท้องได้ถูกป่ะก็ยังมีลูกได้อีก
ลูกฉันมีลูกฉันก็มีลูกของฉัน
เออประมาณเนี้ยก็ทีนี้ เหมือนว่าปกติเนี่ยลูกเนี่ยสมมุติอยู่ในครอบครัว ถ้าเขายังไม่มีลูกอีกคนหนึ่งเขาก็ยังมาหา อาหารหาอะไร
หามาเท่าไหร่เขาจะต้องแบ่งมาตรงกลางเหมือนเดิม
ให้ ก็ลูกฉันก็ได้กิน เนี่ยแต่ว่าถ้าเขามีหลาน เขาก็ต้องแบ่งไปให้หลาน
แล้วเราจะว่าอะไรก็ไม่ได้ซะด้วย
ประมาณนั้น
มันก็อีหละอีเหลือไป
ประมาณนั้น
ถามว่าจำใจต้องแบ่งไหมก็จำใจ
อืม
ต้องแบ่งไหมต้องแบ่งแต่สบายใจไหมก็นิดนึง
ครับ ครับ <chuckles>
ที่จะมีหักคะแนนไว้
อ่าฮะ
แล้วมันก็ที่แข่งขันโดยตรงอันนี้ก็คือเป็นการแย่งทรัพยากรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในวิวัฒนาการเอง มันจะเป็นในรูปแบบเด็กผู้ชายเป็นคนไปล่าสัตว์ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถามว่าพอสอเนี้ย จริงอยู่แหละคนมันก็หางานทำกันได้แบบโดยไม่ได้เหมือนกับ logic การล่าสัตว์ตรงนั้นละแม่ก็มีอาชีพของตัวเอง
อืม อืม
แต่ต้องมองอีกมุมนึงว่ายุคนึงอ่ะพอพ่อแม่เขาอายุถึงระดับนึงอะเนาะ แฟนเราอ่ะเขาก็จะเป็นกำลังหลักของที่บ้าน
อือฮึ
การที่เขาจะต้องปันทรัพยากรไปให้ใครอีกคนหนึ่ง
อืม
มันก็นิดนึงอีกเหมือนกัน
อือฮึ
ที่พ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นคนเลือก
อืม
ถ้าพ่อแม่เลือกเองเขาอาจจะ happy เขาอาจจะรักคนที่เขาเลือก
อืม ใช่
ก็จะรู้สึกว่าอ่ะมันมาจากการตัดสินใจของฉันด้วยเนาะแต่ถ้าไอเราไปหามาเองเขาก็อาจจะไม่ได้กีดกันอะไรหรอกแต่ว่าในข้างในลึกๆอะ
ใช่ อือฮึ อืม
ถ้าไม่ใช่ว่าเขาเคมีคลิกกับคนนี้จริงๆอะ
ครับ
มันจะมีอะ
อืม เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลหลายๆเหตุผลเหล่าเนี้ย มันก็เลยอาจจะรวมกันเป็นกันว่าเฮ้ยอาจจะแบบเกิดอาการ
มีคอมเมนต์กันสักหน่อยนึงแต่มัน
อา
obvious ในแม่ผัวลูกสะใภ้
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแต่เรามองว่าในมุมพ่อตาเนาะมันจะเป็นความเป็นห่วง ซะมากกว่า
อืม พ่อตาเนี่ย กับลูกเขยเนี่ยมันจะออกแนวว่า ไอ้ลูกเขยคนเนี้ยมันจะดูแลลูกสาวของฉันได้จริงไหม มันแบบ คือ ถ้าคอมเมนต์ก็อาจจะคอมเมนต์ในแง่นั้นว่าเฮ้ย ไอ้ลูกคนนี้มัน
ในเชิงตรวจสอบคุณภาพ
อืม
ไม่ไว้ใจ
ครับ อืม
เพราะว่าเขาก็รักของเขาตอมกำลังมองว่าจริงๆอ่ะยุคนึงอ่ะ
ใช่
ผู้ชายที่จะเข้ามาก็จะเป็นแคนดิเดตอยู่เบาๆเนี่ยมันก็มีได้ที่เราจะวัดผล
อือฮึ ครับ
เพราะเพศเดียวกันมันก็จะแข่งขันกว่าต่างเพศอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเชิงของสังคมอ่ะ ตอนนี้เนาะ บริบทที่ปรับได้อ่ะคิดว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่ช่วยได้คือเวลา
อืม
ถ้าเราไม่ได้ ก็ต้องพูดในมุมคนแต่งงานแล้วนะเนาะ
อือฮึ
มันมีแหละค่ะมันมีแหละมันถึงจะ อย่างที่บอกเขาไม่รู้ตัวหรอกเนาะไอ้ที่อธิบายไปทั้งหมดเขาไม่รู้ตัว
ครับ
แต่มันจะมียังไงซะมันจะมีแกลบของการเป็นคนนอก
อะฮะ
อยู่ มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เวลาและให้เวลากับเขาด้วยอะค่ะแบบ
อืม
ซึ่งคนบางทีเขาก็ไม่ได้ใจไม้ใจดำหรอกนะเขาก็จะมีแบบว่า section ที่เราสามารถจูนกับเขาได้
อืม
ความสนใจของเขาเราสังเกตได้
อือฮึ
อย่างที่บอกว่าความรักอะมันใช้ effort เว้ย
ครับ
เราทำให้แฟนเรารักยังไงอะ เราทำกับพ่อแม่แบบนั้นได้
อะฮะ
คนเราชอบคุยกับคนที่ชอบเหมือนเรา
อะฮะ
มันต้องมีสักมุม
ใช่
หรือเขาชอบปลูกต้นไม้เราไม่ชอบแต่ ถ้าเราต้องการเข้ากับเขาให้ได้
อืม
ก็ลองไหมมันอาจจะมี ความรู้สึกเชื่อมโยงบางอย่าง
ครับ
บางมุม จากประสบการณ์นะคะ พ่อกับแม่ไม่ได้เชื่อมโยงกับลูกเขาในมุมนี้ด้วยซ้ำแต่เรามี
อืม อืมเช่นยังไงครับ
อย่างพ่อของแฟนบางคนเขาถ่ายลูก
อือฮึ
ลูกเขาไม่ถ่ายเลย
อืม
แล้วเขามาเจอทีหลังว่าเราถ่าย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาใหม่
อะฮะเป็นแบบเออคอเดียวกันนะอะไรอย่างงี้
ต้องใช้คำว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนครับ
อืม
เพื่อนนี่ก็ไม่ใช่ตบหัวตีซีเขาอย่างนั้นนะแต่คือ
<chuckles>
มันเป็นเพื่อนกันไงสนใจเหมือนกันเขาคุยกับลูกไม่ได้คุยกับเราได้
อะฮะ อาๆๆ
แล้วยิ่งต้องมองอย่างนี้อันนี้คือฝากเลย ว่า แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไงคุณก็เข้ากับพ่อแม่เขาไม่ได้จริงๆไม่สามารถจริงๆออมโน้ตไว้ละกันว่า
อะฮะ
สุดท้ายมนุษย์จะเป็นเหมือนพ่อแม่ตัวเองค่ะ5 ปี10ปี
อืม
มีแน่นอนสักอย่างนึงวันนี้เขาไม่เหมือน20ปีข้างหน้าเขาอาจจะเหมือน
อืม อืม
ถ้าคุณเก็ตลองกับพ่อแม่เขาไม่ได้วันเนี้ย
อืม
มันอาจจะแปลว่าคุณจะเจอเขาในเวอร์ชันนั้นแล้วอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
อย่าได้คิดเข้าข้างตัวเองอะว่าเธอชอบผู้ชายคนนี้แฟนฉันน่ะโอเคแต่พ่อแม่เขาน่ะไม่ไหว
อืม
เขาจะไม่ไหวเหมือนกันทั้งวันหนึ่งเว้ย
อืม
ไม่มากก็น้อยไม่มากก็น้อยมันมีเปอร์เซ็นต์
ครับ
มนุษย์เหมือนพ่อแม่ตัวเองอยู่แล้วมองดีๆเถอะมันเพราะว่าสิ่งที่ฟาร์มเรามานานที่สุดอะไม่ใช่มหาลัยไม่ใช่เพื่อนพ่อแม่
อืม ใช่ใช่
ทีนี้
จริงๆอีกอันหนึ่งนะที่เขาบอกว่าจะทำให้ดีขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้นได้อะ ก็คือลูกนะ ที่เขาบอกอะ
มีหลานเหรอ
เออมีหลานสมมุติถ้ามีหลานเนี่ย เขาบอกว่ามันจะทำให้ จริงๆมันเป็นสองแง่นะ แง่หนึ่งก็อาจจะแบบเฮ้ยถ้าแย่งกันเลี้ยงหรือแบบเออฉันจะเลี้ยงแบบนี้เธอห้ามเลี้ยงแบบนั้นอะไรเงี้ย
ตีกันไปอีก
ก็ตีกันแต่ว่าเขาบอกว่าการที่มีลูกเนี่ยมันจะทำให้เห็นอีกด้านหนึ่ง ของคุณยายอะไอ้ของคุณย่าสิเช่นสมมุติว่าเฮ้ย คุณย่าอาจจะแบบเป็นคนเงียบขรึมระหว่างที่แบบคุยกับเราแต่ว่าพอมีหลานปุ๊บ
จะไปเสียงสองเสียงสามกะหลานอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่เราก็จะเห็นว่าเอ้ยมีเฮ้ยเขามีมุมตลกมีมุมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออที่เราไม่เคยเห็น
เป็นกาวใจให้ลูกเป็นโซ่ทอง
ประมาณนั้น yes
แต่กลัวว่ามันจะไม่ไปไม่ถึงตรงนั้นไง
อืม <laughs>
บางคนอะ
จริง
ก็เลยอยากให้มองว่าถ้าสมมติถึงจุดที่มองว่ายังไงเข้ากับพ่อแม่เขาไม่ได้จริงๆอะเราต้องมองแฟนใหม่ป่ะ
อ่าฮะ อืม
ว่าแบบเขา เฮ้ย เขามีมุมนี้ไหมนะเผื่อใจไว้หน่อย
อืม อืม
ดังนั้น อย่าได้มั่นใจนักว่าเราจะอยู่กับเขาได้ถ้าเราไม่ชอบพ่อแม่เขาเลย
อืม ครับ
แต่ทีนี้มันก็อาจจะมีจุดร่วมยังไงก็ต้องค่อยๆปรับตัวกันไปแล้วก็ให้เวลากับเขาเพราะว่าอย่างที่บอกเขาเลี้ยงลูกมาทั้งชีวิตอะ
อืม ครับ
เราคือคนนอกนะ
อืมอืม
ดังนั้นคือทรัพยากรของเขาต้องมาแบ่งกับเราอะเราต้องใจเขาใจเราด้วยอะว่าเรารักของเราแต่เขาก็รักของเขาเป็นห่วงของเขาเลี้ยงของเขามาเนาะ
ครับ
ถ้าเรารัก เขาเราต้องรักพ่อแม่เขาด้วย
อืม
อย่างเราก็ต้องเข้าใจ ไม่ใช่แบบ ต่อต้านตั้งป้อมเพราะว่าสุดท้ายคนที่จะเหนื่อยที่สุดคือคนกลาง ก็คือคนที่เรารักนั่นแหละ
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะโห
สุดยอดมากครับ
มีอินไซต์
<laughs>
เฮ้ยแต่เราไม่ <laughs> เดี๋ยวจะคนอื่นจะเข้าใจผิด แม่แฟนเราไม่มีอะไร
เผื่อแม่แฟนมาฟังนะครับ
เขาไม่ได้ฟังอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในไฟที่จะฟัง
อ๋อ
podcast แล้วล่ะแต่ว่าไม่มี
โอเค
เขาไม่มีเพราะว่าชอบใช้เงินเหมือนกันอัพเรา โอเคไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะจะมีคำศัพท์อะไรมาอธิบายอีกหรือไม่ประเด็นคลาสสิกหรือไม่ต้องติดตามกัน
โอเค
ขอบคุณพี่พีด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Kaihuaror Studio Podcast. Laugh Life Balance.